สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ท่านอยู่ในช่องตามารถไฟ Channel Channel YouTube ที่ให้ท่านคิดซะว่าผมพามาดูรถไฟนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ ในช่วงบ่ายวันนี้จะมีคอนเทนต์อะไรให้เราดูนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ขบวนแรกเป็นขบวน สี่สี่หก ชุมทางหาดใหญ่ชุมพร จะเข้าสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพครับ ขบวน สี่สี่หก ชุมทางหาดใหญ่ชุมพรครับได้รถจากฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งห้า ทำขบวนเปิดประเดิมด้วยขบวน สี่สี่หก ก่อนนะครับ ได้เวลาปล่อยขบวน สี่สี่หก ออกจากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดักรถไฟที่สถานีสุราษฎร์ธานีกันนะครับ จากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพไม่ไกลนัก เราก็มาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ อีกสักครู่ขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดเจ็ดแปด จะเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ ได้ข่าวว่า มายาวมากๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เดินมาสู่ย่านสถานีสุราษฎร์ธานีครับ มาพบรถดีเซลรางแดวูหนึ่งคันนะ จอดอยู่ ซึ่งทราบมาว่า เป็นของขบวน สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ในช่วงเช้า จอดอยู่ในย่านนี้เนื่องจากรถเพลาร้อนนะ ไม่สามารถทำขบวนต่อไปได้ ขบวน สี่สิบ ในวันนี้จึงไปเพียงแค่สองคันเท่านั้นนะ นี่ก็จอดรอเลยนะ ไม่รู้จะไปยังไงหรือจะไปกับขบวน เจ็ดเจ็ดแปด หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือจะพ่วงกลับกับขบวน สี่สิบ พรุ่งนี้ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ต้องถามสายข่าวก่อนนะ ขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดเจ็ดแปด จากชุมทางหาดใหญ่ปลายทางชุมทางบางซื่อ เข้าสู่ทางที่สี่ของสถานีสุราษฎร์ธานี เห็นอยู่ไกลๆลิบๆนี่ พ่วงมายาวเลยนะครับขบวน เจ็ดเจ็ดแปด อัลสตอม สี่หนึ่งสามเก้า ทำขบวน ยาวสุดๆไปเลยนะขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ในวันนี้ และมาในช่วงตอนบ่ายด้วยนะ โอ้ ตอนแรกจะรับรถที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้เปลี่ยนแผน ไปรับรถที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพแล้วนะครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด วันนี้ยาวสุดยอดจริงๆเลยนะ เดี๋ยวแพนให้ดูนะ ความยาวของขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ในวันนี้ หัวขบวนเกือบสุดเลยนะ โอ้ สุดยอดแห่งความยาวนะ เจ็ดเจ็ดแปด จอดแป๊บเดียวนะครับ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด โอ้ยวิ่งตามเหนื่อยมากเลยนะ เดี๋ยวเราตามขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ไปชุมทางบ้านทุ่งโพต่อครับ โอ้ยสะดุดล้มเลย ฝนฟ้าก็ไม่เต็มใจนะ ตามมาทันพอดีเลยนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะออกจากสุราษฎร์เร็วขนาดนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา slow slow motion ให้ดูริ้วขบวนรถหน่อย นี่ครับขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ทราบมาว่ามีการทำสับเปลี่ยนที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ โอ้ยฝนเริ่มลงดอกแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยังยาวไม่หมดเลยอ่ะ โอ้ ยาวจริงยาวจังนะ เจ็ดเจ็ดแปด วันนี้เนี่ย Amazing เลย โอ้ โอ้ยกว่าจะหมดนะ โอ้ยหมดสักที ไปเดี๋ยวเราไปสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพกันครับโอ้ยฝนตกแรงมากเลยนะครับต้องขับรถเบาๆนะ นี่ให้ดูฟุตเทจระหว่าง ไปทุ่งโพนะ ขับแบบช้าๆนะครับ ขบวนเจ็ดเจ็ดแปด ขบวนเจ็ดเจ็ดแปดโอ้ยลิ้นพันแล้ว ในวันที่ฝนตกหนักนะครับลมแรงครับเหมือนพายุเข้าเลยนะ ตอนนี้เข้าสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพแล้วจะทำการสับเปลี่ยนที่นี่ เดี๋ยวเราลงรถกันก่อนนะ ให้ดูย่านสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะตอนนี้ครับ ฝนตกหนักลมแรงนะครับ แล้วก็หนักเป็นอย่างมากด้วยนะ ถ่ายการทำสับเปลี่ยนกลางสายฝนแบบนี้เลยนะ เอาให้มันสุดกันไปข้างหนึ่งเลยนะ บอกเลยคลิปในวันนี้นี่อย่างสุดเลยนะโอ้ เดี๋ยวจะเชื่อทำกันไปได้ยังไง ปกตินี่ฝนตกแบบนี้ นอนอยู่ที่บ้านดีกว่านะ แต่วันนี้ไม่นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการทำสับเปลี่ยน กันแบบ exclusive เลยนะผมหมอกเริ่มกินแล้วนะครับ ฝ้าสิฝ้า เดี๋ยวแจ้งกันไว้ก่อนเลยนะครับในคลิปนี้นะบางทีอาจจะมี หยดน้ำฝนบางทีอาจจะมีฝ้าอยู่นะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศนะครับพายุเข้าที่สุราษฎร์ธานีนะครับ จึงอยากให้ทุกท่านเข้าใจด้วยนะครับ ฝนลงแรงมากเลย ฝนตกแบบนี้ก็น่าเห็นใจ พนักงานนะครับที่ต้องมานั่งทำสับเปลี่ยนกลางสายฝนอยู่ แต่ มันก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะครับไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าเห็นใจเขานะครับเป็นหน้าที่นะครับ เรียวๆเลยนะครับคลิปนี้นะ ตอนนี้กำลังทำสับเปลี่ยนอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับ การทำสับเปลี่ยนยังคงทำต่อไปนะครับ ไม่มีวี่แววว่าฝนฟ้าคะนอง ในรอบนี้จะหยุดลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำสับเปลี่ยนจากทางที่สองมายังทางที่สี่ต่อนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย หลังจากเดินหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอยมายังรางที่สี่ ตามที่ได้บอกไปนะครับ ต้องเอาชุดรถ บี ซี เอฟ ตัดไว้ที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ จะสังเกตนะครับว่าชุดรถหลังๆจะมีแต่ตู้ บี ซี เอฟ ซึ่งเป็นตู้ สำหรับ ประเทศมาเลเซียนะ อันนี้เป็นของมาเลเซียนะ ไม่สามารถขึ้น เลยไปยังบ้านทุ่งโพได้นะครับ จะได้แค่บ้านทุ่งโพลงไปหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวตัดรถนะครับ ตัดรถกันกลางสายฝนเลยนะครับ หลังจากเอาตู้ บี เซฟ มาไว้ในทางที่สี่เรียบร้อย ตัวรถจักรก็จะเดินหน้าไป แล้วก็มาต่อกับริ้วขบวนในทางที่สอง จึงจะออกเดินทางได้ครับ ตอนนี้ฝนฟ้าเริ่มเบาลงมาแล้วนะครับ เมื่อสับเปลี่ยนเสร็จ ผมจะย้ายมุมไปยังอบต อบต.พุนพินทันทีนะครับ เราจะไปดูริ้วขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ที่ออกจากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพกัน ว่ารถจะยาวเหลือเท่าไหร่แล้วนะ หลังจากออกจากทุ่งโพไป จากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ เราตัดมายังสถานีรถไฟมะลวนนะครับ สถานีรถไฟมะลวนจะอยู่ระหว่างสถานีรถไฟคลองไทรและสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ ชุมทางบ้านทุ่งโพเมื่อสักครู่เราไปดูการทำสับเปลี่ยนกลางสายฝนมาแล้วนะฮะ อุ้ย ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด มาพอดีเลยนะ กำลังวิ่งผ่านสถานีรถไฟมะลวนนะครับ ไปแล้วนะครับขบวน เจ็ดเจ็ดแปด หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามช่องตามารถไฟ Channel กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆ ภายในช่อง สำหรับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้ครับ ปิดท้ายกับคลิปขบวน เจ็ดเจ็ดแปด วิ่งผ่านสถานีรถไฟมารวนงามๆนะ วันนี้ก็ขอกราบลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า กราบขอบพระคุณและก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ